สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กันในรายการ iambosstalk ซึ่งในวันนี้นะคะผมบอสก็เชื่อว่าหลายๆบ้านหลายๆคนนะครับก็ยังปิดเทอมกันอยู่ใช่ไหมครับเพราะสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปโรงเรียนได้นะครับเราเลยต้องเรียน online อยู่ที่บ้านนั่นเองใช่ไหมครับ แต่วันนี้บอสมีอุปกรณ์พิเศษครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆเรียน online ได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือ หูฟัง JBL รุ่น jr300 BT ครับ BT ก็ย่อมาจากคำว่า Bluetooth นั่นเองครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับบอสก็ต้องขอขอบพระคุณโครงการดีๆครับของ DAS Digital Art School ของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยมากๆนะครับที่ส่งของตัวช่วยแบบนี้ดีๆขึ้นมานะครับอ้อแล้วก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะใช้นะครับเพื่อนๆก็ต้องสแกนตรงนี้ครับจะเป็นที่รับประกันนะครับสแกนลงทะเบียนรับประกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีสันของเขาครับตรงนี้เขาก็เป็นลายตรงพลาสติกตรงนี้นะครับนี่รุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบไร้สายเลยนะครับซึ่งเหมาะกับเด็กมากๆครับเพราะข้างๆนี้เขาเขียนไว้ว่าเขาจำกัดแค่ 85 เดซิเบลนะครับไม่ว่าเราเปิดดังจนแม็กลำโพงเลยเขาก็จะจำกัดแค่ 85 เดซิเบลเท่านั้นนะครับ นี่ครับเสียงพัดลมคือ 45 เดซิเบลเสียงที่เราคุยกันคือ 65 เดซิเบลและมากที่สุดที่ลำโพงตัวนี้ทำได้คือ 85 เดซิเบลครับซึ่งข้างหลังนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าสามารถใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ 12 ชั่วโมงเต็มและก็เป็นโหมด Easy Control นะครับที่สามารถควบคุม Stop Play ได้เลยนะครับที่ตัวหูฟังนี้ และก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สบายอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับซึ่งตัวกล่องของเขานะครับก็ล็อกไว้อย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้หูฟังของเขานะครับหลุดออกมาเนาะ นี่ ว้า มีสติกเกอร์ให้ด้วย เอ้ย หูฟังผมหายอ๋ออีกด้านหนึ่งนะครับโอเค นี่นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์เอาไว้ตกแต่งให้เก๋ไก๋นะครับเก๋ๆไปเลยตรงนี้ก็จะเป็น คู่มือวิธีการใช้ของเขานะครับนี่แต่ผมอ่านไม่ออกไม่ต้องใช้หรอก <laughs> หูฟังก็คือหูฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย USB ฟังปากบอสนะครับ accent ต้องมา USB โอ้ หูฟังอยู่นี่นี่เองไปโง่ตั้งนาน นี่นะคะผมหูฟังของเขาเนี่ยก็ข้างในก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าฝั่งไหน right ฝั่งไหน left นะครับผมจะได้ใส่ให้ถูกด้านเนาะ โอ้ซึ่งหูฟังของเขานะครับก็สามารถปรับระดับได้ถึง 4 ระดับเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับความดังนะครับ อันนี้เป็นโน้ตที่เขาให้มาเฉยๆเก๋ๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับความดังเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถพับเก็บได้ เอาไว้แบบ พกออกเดินทาง เก็บเล็กๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆครับ อย่างหนึ่งครับข้อดีของมันนะครับ คือผู้ใหญ่ใช้งานไม่ได้ครับ ผมซื้ออะไรมาทีไรนะครับพ่อแม่ผมเนี่ยชอบขโมยไปใช้ก่อนทุกที แต่อันนี้ของเด็กคาดไม่ถึง คาดไม่ถึง <laughs> ภูมิใจภูมิใจ <laughs> ส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นปุ่ม on ปุ่ม on ตรงนี้นะคะเป็นปุ่มตรงนี้เลย แล้วก็เป็นปุ่มบลูทูธนะครับ เพื่อจะได้จิ้มเชื่อมต่อได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะไม่มีที่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ต้องเอาที่ตัวแท็บเล็ตที่เราเชื่อมต่อเอานะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลครับ เปิดดังแค่ไหนก็ไม่เกิน 85 เดซิเบลแน่นอน คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมบลูทูธกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราใช้นะครับ เราก็ต้องเปิดบลูทูธที่เครื่องด้วยนะ ไม่งั้นมันลิงก์หากันไม่เจอ เดี๋ยวว่าจะเปิดบลูทูธแล้วนะครับ กดค้างไว้ เชื่อมต่อแล้วครับ มีรูปหูฟังขึ้นมาด้วย ไม่เคยใช้งานจริงมาก่อน และตรงนี้นะครับเขาก็ขึ้นแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ว่าหูฟังของเขาเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดให้แม็กซ์สุดๆไปเลยดีกว่า เต็มหลอดแล้วนะครับ ทุกคนดู นี่ตอนนี้เต็มหลอดแล้วนะครับ มาในเมื่อเต็มหลอดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะครับ เปิดคลิปวิดีโอจริงๆเลยนะ เฮ้ย เสียงไม่ดังเกินไปนะคะเพื่อนๆ เสียงดีเลยล่ะอย่างนี้ ไม่เกิน 85 เดซิเบลแน่นอน แบบนี้นี่ถือว่าดีจริงๆนะครับ คือช่วยให้หูเด็กนะครับ ไม่เป็นอันตรายอะไรเลยนะคะผม เราจะกดเข้าไปในเพจของ DAS นะคะผม โอเค มันเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะคะ แต่ชัดเจนแบบไม่ดังจนเกินไปนะฮะ เสียงคมชัดมากครับ ยิ่งกว่าทีวีอีกนะครับ เสียงนี่เพราะมากนะครับ อันนี้นี่คือไม่รู้ว่าเป็นหูฟังของเด็กเลยนะคะ นอกจากเสียงจะไม่ดังจนเกินไปแล้ว เสียงยังคมชัดเฉียบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ มาโหเสียง teacher นี่เพราะขึ้นไปหลายกองเลยนะครับ accent นี่ชัดเจนมาก Alright alright โอ้โห Talking about that's alright free time people the right doing what do you like doing อันนี้เสียงผมอาจจะไม่ชัดเอง yourself อุ้ยเสียงเพราะขึ้นเลยนะฮะพอแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะเพื่อนๆครับถึงอย่างไรก็ตามนะคะหูฟังเนี่ยจะใช้ได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงนะคะแต่เพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะใช้นานจนเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะคะบอสก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้บอสด้วยนะครับสำหรับวันนี้บอสขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ว่าเราเปิดดังจนแม็กลำโพงเลยเขาก็จะกำกัดเอาใหม่แล้วเขาก็จะกำจัดเอาใหม่เขาก็จะกำจัดเฮ้ยเขาก็จะจำกัดเอาใหม่เขาก็จะจำกัดแค่ 85 เดซิเบลเท่านั้นนะครับ